พ่นปุ๋ยพ่นยา พ่นแบบไหนให้ work ที่สุด สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ ผมอาจารย์อุทัยครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องการพ่นปุ๋ยพ่นยาพ่นยังไงไม่ให้เสียประโยชน์ไม่ให้เสียเปล่านะครับ การพ่นปุ๋ยพ่นยาหรือการพ่นอาหารเสริม คุณรู้หรือไม่ว่าการพ่นแต่ละอย่างมีเทคนิคการพ่นที่แตกต่างกันออกไป การพ่นปุ๋ยพ่นอาหารเสริมเราต้องพ่นแบบหนึ่งพ่นยากำจัดโรคและแมลงก็ต้องพ่นอีกแบบหนึ่งและที่สำคัญการพ่นธาตุอาหารบางตัว ก็จำเป็นที่จะต้องพ่นแบบเฉพาะเจาะจงลงไป ต้องการบำรุงตรงไหนต้องพ่นตรงนั้น ไม่งั้นนอกจากจะสิ้นเปลืองและไม่ได้ประโยชน์สูงสุด ยังมีผลเสียต่อต้นไม้อีกด้วย ถ้าคุณยังไม่รู้มาก่อนวันนี้ ถ้าคุณดูคลิปนี้จบคุณจะได้คำตอบแน่นอนครับ มาเริ่มกันที่การพ่นปุ๋ย พ่นอาหารเสริมทั้งหลาย อันนี้มีความสำคัญ ถ้าพ่นไม่ถูก โรคและแมลงเพียบ การพ่นปุ๋ยพ่นอาหารเสริมเราต้องเน้นพ่น ใบ พ่นไปที่ใบเพราะพืชดูดอาหารได้ทางใบ ทางดอกและผลแค่นั้นกิ่งกับลำต้นไม่ต้องพ่นไปเขาก็เหลือโรคและแมลงเพียบ การพ่นปุ๋ยพ่นอาหารเสริมเราต้องพ่น ไปที่ใบเพราะพืชดูดอาหารได้ทางใบ ทางรากดอกและผลแค่นั้น กิ่งกับลำต้นไม่ต้องพ่นพ่นไปเขาก็เหลือ เพราะกิ่งกับลำต้นเขาดูดกิน อาหารไม่ได้ พอมันเหลือแล้วทีนี้โรคแมลงก็เพียบ เขาก็มากินไอ้ที่มันเหลือนั่นแหละจากการพ่นพืช แทนที่จะงามแต่ที่ไหนได้กลายเป็น แหล่งสะสมโรคและแมลงซะงั้น แล้วก็อย่าพ่น เยอะ เอาแค่พอดีพอประมาณ เอาแค่ตาม โฆษณาเขาแนะนำมาบางคนใส่ซะเกินความพอดี เห็นเขาโฆษณา พ่นแล้วใบ สวย ใบงามลูกสวยใส่เต็มที่ <coughs> พ่นซะเกินพอดีพืชกินไม่หมด โดยเฉพาะน้ำหมักน้ำดำทั้งหลายที่มีส่วนผสมของน้ำตาล เราก็ต้องป้องกันด้วยเชื้อราไว้ด้วย ไม่งั้นเรียบร้อยบอกเลย แถมให้อีกนิด ถ้าจะพ่นปุ๋ยพ่นอาหารเสริมให้ได้ประโยชน์ที่สุด ให้พ่นให้พืชได้กินมากที่สุดก็ต้องพ่นช่วงที่ใบเพสลาด เพราะมันเป็นช่วงที่ใบดูดอาหารได้ดีที่สุด และเน้น พ่นที่บริเวณใต้ใบ เพราะเป็นบริเวณที่มีปากใบมากที่สุด มันจะได้ไม่เหลือได้บำรุงเต็มที่ ต่อมาที่การพ่นยาป้องกันโรคและแมลงเช่น พวกหนอนแมลงและเชื้อราต่างๆ อันนี้ต้องพ่น ให้ทั่วทั้งใบกิ่งและลำต้น อันนี้ไม่ว่ากันเพราะโรคและแมลงเขาอยู่ได้ทั่ว ทุกที่ บางทีต้อง จี้เข้าไปอีก เอาให้ทั่วเอาให้ชัวร์ จะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาตามมา และไม่เปลือง ยาฟรีๆ สุดท้ายอันนี้ก็สำคัญหลายคนยังไม่เข้าใจ นั่นก็คือการพ่นสารเคมีหรือธาตุอาหาร บางชนิดที่ไม่เคลื่อนย้ายในท่ออาหารเช่นการพ่นแคลเซียมโบรอนแคลเซียมโบรอนนี่เป็นอาหารที่แทบจะไม่เคลื่อนย้ายในท่ออาหาร ถ้าพ่นที่ใบก็อยู่ที่ใบ ถ้าพ่นที่ส่วนอื่นพ่นที่ดอกอยู่ที่ดอกพ่นที่ลูกอยู่ที่ลูก ดังนั้นการพ่นแคลเซียมโบรอนเนี่ยต้อง การจะบำรุงอะไรให้พ่นตรงนั้นบำรุงใบพ่นใบบำรุงดอกพ่นดอกบำรุงผลพ่นผล จะได้บำรุงดอกบำรุงผลแต่พ่นที่ใบได้ใบแข็งแรงแต่ดอกและผลไม่ได้กินเพราะ เขาเคลื่อนย้ายมาเลี้ยงไม่ได้วันนี้เราพ่นอะไรพ่นแบบไหนพ่นให้ถูกต้อง ไม่งั้นเดี๋ยวโทษปุ๋ยโทษยา เอาตามนี้นะครับพอจะเข้าใจ หรือยังไงโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ